เพราะอะไรยิ่งอิจฉายิ่งจน คุณเคยไหมคะที่โหทำงานหนักมาก มีงานเยอะเท่าไหร่ฉันก็ทำโอทีฉันก็ทำแต่ยิ่งทำก็ไม่เคยรวยสักทียิ่งทำยิ่งจน หรือบางครั้งมีงาน กี่งานฉันทำหมด 4-5 งานฉันเหมาหมด เพราะ ฉันก็อยากมีรายได้เยอะๆอยากที่จะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เอ๊ะแต่ทำไมฉันยังจนอยู่ วันนี้นะคะโค้ชหวานชวนคุณมาดูอีกหนึ่งความคิดความรู้สึกที่ทำให้คุณจนได้ตลอดชีวิต ถ้าคุณไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขหรือไม่เปลี่ยนนิสัยเกี่ยวกับนิสัยนี้ค่ะ นั่นก็คือ ความอิจฉาริษยา มีไหมคะที่เวลาคุณเห็นคนรวยแล้วรู้สึก ไม่ชอบเลย รู้สึกว่าคนรวยเนี่ยเป็นคนที่ขี้โกง เป็นคนที่ไม่ดี แล้วทำให้คุณไม่ชอบคนรวย และเวลาที่คุณเห็นใครก็ตามใช้เงินอู้ฟู่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายในสายตาของคุณ คุณก็จะรู้สึก ว่าเขาใช้เงินไม่เกิดประโยชน์เลย ไปต่อว่าเขาแล้วก็ไปไม่ชอบเขาอีกต่างหาก รู้ไหมคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือความอิจฉาริษยา เพราะโค้ชหวานเคยเป็นค่ะ แล้วเป็นนิสัยที่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเอ้าเราอิจฉาเขา แต่พอได้มาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบถึงได้รู้ว่า นี่คือความอิจฉาตัวร้ายตัวฉกาจที่ทำให้หวานจน แล้วไม่รวยสักทีทั้งที่เราก็ทำงานหนักทำงานได้เงินเยอะแต่ไม่เคยรวย ตอนนั้นหวานได้อ่านข่าวของดาราท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งใช้เงินซื้อของชิ้นหนึ่งซึ่งเธอชอบมาก แต่เป็นราคาที่แพงมากๆ แล้วพอหวานอ่านเสร็จ สิ่งแรกที่หวานพูดเลยก็คือ โอ้โหอะไรวะ ใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายมาก ทำไมไม่เอาเงิน จำนวนเนี้ยไปทำอย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ ซื้อของแค่เนี้ยทำไมต้องซื้อแพงด้วย รู้สึกว่าเขาใช้เงินไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ตอนนั้นโค้ชหวานไม่รู้ตัวว่ากำลังอิจฉาเขาอยู่ พอได้มาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบ เมื่อนึกย้อนไปเหตุการณ์นั้นถึงได้รู้ว่าอ้าว นี่เรากำลังอิจฉาเขานี่นะที่เขามีเงินใช้จ่าย ตามใจเขาเขาอยากซื้ออะไรเขาก็ได้ซื้อ แล้วราคาแพงเท่าไหร่เขาก็ไม่เกี่ยง เพราะว่าเขามีเงิน แล้วเราไปอิจฉาเขา ซึ่งตรงนี้เองค่ะ ตรงที่เมื่อเราไปอิจฉาเขาเราจะไม่ยินดีในสิ่งที่เขามีเขาได้ เขารวยใช่ไหม เราก็ไม่ยินดีกับความรวยของเขา เขามีสิ่งของดีๆใช้ใช่ไหม เราก็ไม่ยินดีในสิ่งของที่เขามี นั่นทำให้เราจนค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ยินดีกับเขา เราก็ไม่ได้สิ่งนั้นเช่นกัน แล้วเมื่อหวานไม่ยินดีกับเงินที่เขามี ไม่ยินดีกับสิ่งของที่เขาได้ใช้ สิ่งของดีๆที่เขาได้ใช้ หวานก็ไม่มีแบบนั้นเช่นกัน จึงทำให้หวานจนแล้วไม่เคยรวยสักทีก็เป็นเพราะความขี้อิจฉาของหวานนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าความขี้อิจฉามันทำให้ชีวิตของเรายากลำบากมากๆเลย แล้วหวานก็รู้ซึ้งแล้วว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้ว หวานจึงได้เรียนรู้กับท่านอาจารย์กบ และสิ่งที่หวานได้เทคนิคมาก็คือ เราสามารถที่จะยินดีกับคนอื่นที่เขารวย ไม่ว่าใครก็ตามที่เมื่อเราเห็นชีวิตของเขาดี เห็นเขาร่ำรวยใช้จ่ายด้วยความสุข เราสามารถที่จะมีความสุขไปกับเขาได้ ยินดีไปกับเขาได้ และที่สำคัญที่สุดคือ การที่เราต้องกำจัดความขี้อิจฉาในใจของเราออกไปให้หมดค่ะ Change your mind ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ